นี่คือเรื่องราวของเหล่าแฮกเกอร์ที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุด โดยเรียบเรียงข้อมูลจากเจสัน ดอนฮาน เขาเป็นคอลัมนิสต์และนักเขียนอิสระ ที่จะมานำเสนอเรื่องราวและวีรกรรมของพวกเขาให้เราได้รู้จักกัน บอกเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน คนแรก เจสัน เจมส์ อันเชตา แฮกเกอร์ตัวแสบรายนี้ กล้าที่จะเจาะระบบปฏิบัติการของหน่วยงานความมั่นคงของกองทัพสหรัฐ อันเชตาได้สร้างหนอนไวรัสที่ชื่อว่า อาร์ เอ็กซ์ Bot ในปี สองพันสี่ เขาแฮกระบบคอมพิวเตอร์ที่มากกว่า ห้าแสน เครื่อง รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ของกองทัพสหรัฐด้วยอีกเช่นกัน เขาได้ส่งป๊อปอัพโฆษณา เพื่อหลอกลวงผู้ใช้ในการหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ก่อนถูกจับในปี สองพันห้า โดยหนึ่งในลูกค้าของเขานั้นคือ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ นั่นเอง ที่ปลอมตัวมาเพื่อจับกุมเขา อัตรา อัตราเป็นแฮกเกอร์นิรนามที่ใช้นามแฝงอัตรา ได้สร้างวีรกรรมสุดแสบโดยการขโมยข้อมูลทางด้านเทคโนโลยี และอาวุธสงครามจากบริษัทชั้นนำมากมาย ก่อนนำไปขายในตลาดมืดหลายประเทศทั่วโลก เขาถูกจับได้ในปี สองพันแปด และพบว่าเขาเป็นนักวิชาการด้านคณิตศาสตร์ วัย ห้าสิบแปด ปี โดยมูลค่าความเสียหายที่เขาได้ก่อไว้ คิดเป็นจำนวนเงิน สามร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เควิน โพเซน โพเซนคือแฮกเกอร์รายแรก ที่ถูกทางการสหรัฐสั่งห้ามแตะต้องอินเทอร์เน็ต และคอมพิวเตอร์หลังจากถูกปล่อยตัวในช่วงปลายทศวรรษที่ แปดสิบ โดยวีรกรรมของเขาคือการแฮกระบบโทรศัพท์ โดยเฉพาะการแฮกระบบโทรศัพท์ของสถานีวิทยุ คี เอฟ เอ็ม ซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้ชนะและได้รถสปอร์ตเปอร์เช่ไป นอกจากนี้เขายังเคยออกรายการ Unsolved Mystery และผลปรากฏว่าระบบสื่อสารของสถานีโทรทัศน์ล่มทันที ปัจจุบันโพเซนกลับใจและหันมาเอาดีทางด้านนักข่าวแทน อัลเบิร์ต กอนซาเลส กอนซาเลสคือผู้สร้างเว็บไซต์ Shadow Crew ซึ่งมีสมาชิกมากกว่า สี่พัน คน โดยสมาชิกสามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายบัญชีธนาคาร พาสปอร์ตปลอม ใบขับขี่ หรือเครดิตการ์ดได้อย่างอิสระ โดยกล่าวกันว่าเขามีบัตรเครดิตถึงมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใบ ที่ถูกโจรกรรมข้อมูลในปี สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด เขาได้เดินทางไปทั่วอเมริกาเพื่อก่อการโจรกรรม จนกระทั่งถูกจับกุมในปี สองพันแปด และถูกศาลสั่งจำคุกยาวถึงปี สองพันยี่สิบห้า เควิน มิตนิก เรียนรู้ระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่อายุ สิบห้า โดยเริ่มต้นจากการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบตั๋วของรถโดยสาร ก่อนสะสมชั่วโมงบินและก่อกวนระบบเน็ตเวิร์กของ Pacific Bell Nokia ไอ บี เอ็ม และ Motorola จนยับเยิน เขาถูกจับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้ ห้า กล่าวกันว่าการตัดสินคดีของเขาเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะเชื่อว่าเขาสามารถกดระเบิดนิวเคลียร์ได้เพียงแค่โทรศัพท์เพียงแค่เครื่องเดียว โจนาธาน เจมส์ เจมส์คือแฮกเกอร์รุ่นเล็กคนแรกที่ถูกศาลสั่งจำคุกในวัยเพียง สิบห้า ปี เขาแฮกระบบโรงเรียนตำรวจในไมอามี่ และยิ่งโหดไปกว่านั้นคือการแฮกระบบของนาซาและกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ โดยเข้าไปป่วนระบบปฏิบัติงานของนาซาจนต้องปิดปรับปรุงระบบใหม่ สาม สัปดาห์ ต่อมาเขาถูกจำคุกเป็นเวลา หก เดือน และถูกสั่งกักบริเวณจนกว่าอายุ สิบแปด โดยศาลสั่งให้เขาเขียนจดหมายขอโทษไปยังนาซาและกระทรวงกลาโหมสหรัฐอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในปี สองพันแปด เขาได้ปลิดชีพตัวเองเพื่อหนีปัญหาที่ได้ก่อไว้ แกรี่ แมคคินนอน แมคคินนอนแฮกระบบกองทัพสหรัฐและนาซาในช่วงปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง เกือบร้อยครั้ง เขาได้เข้าไปโจรกรรมข้อมูลความมั่นคงของสหรัฐ เรื่องเทคโนโลยีทางทหาร หรือแม้แต่เรื่องของมนุษย์ต่างดาว นอกจากนี้ แมคคินนอนยังส่งข้อความทิ้งท้ายไว้ด้วยอีกว่า ระบบป้องกันภัยของเอ็งห่วยแตก ข้าคนเดียวก็เอาอยู่ และข้าก็จะไม่หยุด และข้าจะทำให้มันยุ่งเหยิงไปมากกว่านี้ ปัจจุบันนี้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ลอนดอน ในประเทศอังกฤษ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สป็อคดาร์ก